สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่ายูกิเองเธอก็เดินสายงานนะคะเรียกได้ว่ามีงานเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็งานเนี่ยแน่นจริงๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้แต่เพราะว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วก็แบบว่าอัปเดตนะคะผลงานของยูกิเนี่ยออกมาตลอดเลยแล้วก็ยูกินะคะที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยก็คือไปทัวร์คอนเสิร์ตออกคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือแบบเยอะจริงๆนะคะมีงานคอนเสิร์ตแทบจะทุกวันเลยนะคะหลายๆคนเนี่ยก็ได้แต่รอติดตามกันบางครั้งเนี่ยนะคะก็คือ1วันเนี่ยเธอวิ่ง 2-3 งานเลยนะคะบางครั้งเนี่ยงานแต่ละที่ก็คืออยู่ไกลมากๆนะคะจากใต้ขึ้นเหนือจากเหนือไปภาคอีสานอีสานไปภาคกลางอะไรอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของยูกิไปแล้วเพราะว่าเจ้าภาพนะคะต่างจับจองแล้วก็แฟนๆเนี่ยต่างรอชมเธอเนี่ยทั่วประเทศเลยก็ว่าได้รวมจากนั้นนะคะก็ยังมีแบบงานต่างประเทศอะไรต่างๆอีกด้วยนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นกันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยก็ได้มีการมาพูดถึงกันนั่นเองนะคะก็ถ้าพูดถึงยูกิ เพ็ญผกาแล้วเนี่ยนะคะอย่างล่าสุดก็เหมือนว่าเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะแล้วก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะของยูกินะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะเธอก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะสำหรับยูกินะคะว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังแบบว่าได้มีการเข้าห้องอัดเตรียมที่จะปล่อยเพลงใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้มีการเข้าห้องอัดเตรียมเพลงใหม่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็รอรุ้นอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะเป็นเพลงแนวไหนเพลงสไตล์ไหนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าพูดถึงผลงานเพลงของยูกิแล้วจะต้องบอกว่าเพลงของเธอเนี่ยมีหลายๆเพลงเลยนะคะที่ฮิตติดกระแสแล้วก็โดนใจแฟนๆเนี่ยหลายๆเพลงเลยแล้วก็แบบ มีเพลงที่หลายๆคนเนี่ยไปเล่นใน TikTok เนี่ยก็คือแบบเยอะจริงๆแล้วยอดวิวหลักล้านเนี่ยก็หลายเพลงก็ทำเอายูกิเองตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเธอเองก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างจับจ้องนะคะเกี่ยวกับผลงานของเธอนะคะแล้วก็การเติบโตของเธอในวงการเพลงเรียกได้ว่าถ้าพูดถึงเอกลักษณ์ของยูกิแล้วก็คือเอกลักษณ์ความเป็นหมอลำนะคะ แฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็เลยต่างบอกว่ามีการคาดเดา มีการพูดถึงว่าเพลงของยูกิเนี่ยน่าจะออกมาในสไตล์ของหมอลำหรือเปล่านะคะอันนี้หลายๆคนก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงกันแต่ว่าหลายๆคนก็คงจะเดากันไปว่าน่าจะเป็นเพลงสนุกสนานแนว entertain ให้แบบว่านำไปร้องหน้าเวทีแล้วมีแฟนๆร่วมสนุกกันอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยต่างคาดเดากันไปแล้วก็ต่างพูดถึงนะคะสำหรับเพลงของยูกินะคะที่จะปล่อยมานั่นเองก็ถือว่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันแล้วก็ยินดีกับยูกิอยู่เหมือนกันที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากระแสปังมีเพลงใหม่ออกมาเนี่ยตลอดซึ่งเธอก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่าวันนี้เนี่ย ก็คือเธอเนี่ยเข้าไปห้องอัดอัดเพลงใหม่นะคะ ก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นกันนะคะแฟนๆก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะให้กับยูกิในการอัดเพลงใหม่เพลงนี้ของเธอก็น่าจะเพราะแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่หลายๆคนเนี่ยรอฟังนะคะรับรองว่าฮิตติดชาร์ตอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงเอามาอัปเดตกันเพิ่มเติมเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเราก็ได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับเรื่องราวของยูกิในครั้งนี้นั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการออกมาพูดถึงออกมาอัปเดตกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้มีการนำมาพูดถึงนำมาอัปเดตกันในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของเธอเรื่อยๆนะคะเอาเรื่องราวของเธอเนี่ยมาพูดถึงกันเนี่ยอยู่บ่อยๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ